สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับงานช่างครับผม งานปูกระเบื้อง เราสิ่งอะไรที่เราจะต้องเตรียมคืออ่าถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ต้อง อ่าสายยางถ่ายระดับนะครับ ว่าระดับพื้นเราต้องหาอะไรก่อน ระดับพื้น หาระดับพื้นแล้วก็ วัด ระยะว่าเราจะปูกระเบื้อง ขนาดไหน วันนี้เรามาเตรียมของ ไว้นะครับ วันนี้เรามีตัวช่วยครับผมเพราะว่าได้ สั่งเอาเลเซอร์มายิง นะครับเลเซอร์ตัวนี้ก็ ไม่ได้ใช่ถูกครับ ห้าพัน กว่าบาท เราไม่ใช่มา โฆษณาไอ้ยี่ห้อของเลเซอร์นะครับ แต่จะเอามาเป็นเครื่องทุ่นแรงว่าเราจะใช้เลเซอร์แบบไหน เอามาหาแนวกระเบื้อง หรือว่าแนวดิ่ง แนวระดับ แนวดิ่ง กี่เส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับว่าเราซื้อมา ห้าพันห้าร้อย นี้ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ก็ จะได้ เป็นเลเซอร์เป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะครับ มีพร้อมขานะครับ พร้อมขาตั้ง เดี๋ยวจะประกอบให้เพื่อนเพื่อนชมนะครับ ก็จะมีขาแล้วก็กล่องก็ มีฝาล็อกเรียบร้อยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าแจ่มหรือเปล่า นะครับ ก็จะมีขาตั้งเล็กมาให้ นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมี ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จ แล้วก็ถ่าน ถ่านนะครับ ถ่านสำหรับชาร์จนะครับ สองก้อน ที่ตัวเครื่องหนึ่งก้อนนะครับนี่ครับนี่นี่อีกหนึ่งก้อน นะครับ เดี๋ยวจะ ลองใส่ประกอบให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กล้อง ขันประกอบขานะครับ เอาขาที่ตั้งออกก่อนครับผม ขาที่ตั้งกับพื้น หมุนล็อกกับแท่นขายแน่นนะครับ แน่นแล้วก็ดูระดับ จะมีระดับน้ำอยู่ตรงนี้นะครับระดับน้ำ แล้วก็ด้านบนนะครับระดับน้ำอยู่ด้านบน เดี๋ยวจะลองเทสดูนะครับ มีผมเปิดอยู่นะครับ อันนี้เป็นระดับ เพื่อนเห็นเป็นแสงสีเขียวนะครับแสงสีเขียว แสงสีเขียว นี่ครับ ถ้า เลเซอร์ได้ระดับ จะจะไม่ไม่ดังนะครับแต่ถ้าเราไปยก อันนี้คือระดับก็ไม่ได้นะครับระดับน้ำไม่ได้ถ้าระดับน้ำได้ก็จะนิ่งครับ นี่ครับผม อันนี้คือเป็นจุดที่เลเซอร์ยิงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการวัด ลง จากด้านเลเซอร์ลงไปหาพื้นนะครับว่าเท่าไหร่เสร็จแล้วเราก็ หาตามมุมตามห้องไปเลย นะครับด้วยการ ด้วยการหมุนแสงเลเซอร์ วิ่งไปนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆไปหาวงกบนะครับแล้วก็ไปนู้นเลย นะครับที่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ เลเซอร์ตัวนี้ยิงไกลครับ รัศมี คราวนี้จะให้เพื่อนๆมาดู นะครับ ยิงมาถึงขอบห้องน้ำทะลุไปห้องน้ำเลยนะครับ นี่ครับคือตัวระดับ นะครับเป็นรัศมี ถึงวงกลมนะครับ นี่ครับนี่เป็นเส้นระดับแล้วเราวาดลงไปกับพื้น เดี๋ยวจะยิงทั้ง เส้น ระดับแล้วก็เป็นเส้นแนวตรงด้านบนด้วยนะครับ แนวดิ่ง ตัวนี้คือกระพริบให้รู้ว่า เส้นเขาอยู่อยู่อยู่ที่ไหนนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นด้านบนครับ ดิ่งขึ้นด้านบน นะครับ ดิ่งขึ้นด้านบนถ้าเราจะหมุน ว่าเราจะหาแนวเท่าไหร่ นะครับมันจะมีเส้นตีที่ลงพื้นด้วยนะครับ ด้านนี้เช่นกันครับผม นี่ครับ นี่ครับเขาจะตีเป็นเส้นฉาก วิ่งจากลงพื้น แล้วก็ด้านข้างพร้อมนะครับ อันนี้สองเส้นครับเอ่อสามเส้นสามเส้นแล้วก็ ตั้งเป็นสี่เส้นสี่เส้นคือ ด้านมุมสี่ฉาก ครับนี่หนึ่งนะครับ อันนี้เส้นที่สองนะครับเส้นที่สอง นี่เส้นสามเส้นสี่นู่นครับ อยู่ด้านบนนะครับผมเป็นแนวดิ่ง ตัวนี้ยิงไกลครับรัศมีอยู่ที่ห้าสิบเมตรเป็นกลางคืนครับผม ประมาณห้าสิบเมตรได้ นะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆชม ว่าวิธีใช้แบบไหนนะครับ ก็ยิงไปทีเดียวพร้อมกันครับทั้งนิ้วแนวดิ่งและแนวราบนะครับ แนวพื้นไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเราไม่ต้องไปถือสายถ่ายระดับ นะครับมันจะตีเข้ามุมหมดเลยนะครับ ในทีเดียว คือ ปัญหาขั้นแรกเลย ปัญหาที่แรกเลยเรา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 ต้องหาแนวที่พื้นก่อนนะครับ แนวที่พื้นปั๊บแล้วเราก็ใช้ระดับดิ่งลงล่าง นะครับ นี่ครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี่คือเป็นจุดเลเซอร์ที่เป็นแนวดิ่งที่ส่องลงมา ในระหว่างขาของแนวดิ่งนะครับเส้นนี้จะอยู่ตรงเส้นที่เราหามุมที่พื้นไว้ นะครับ แล้วองศาเราก็บิดรอบเราจะรู้เลยว่าว่าเส้นเราเนี่ย ไปตรงเส้นหรือเปล่า ตรงเส้นที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ นี่ครับเส้น สีเขาแรงมากครับผมเป็นเลเซอร์ที่ แสงแรงมากนะครับ ตอนนี้เราจะให้กระพริบทั้งสี่เส้น นะครับ เพื่อเราจะรู้จุดว่า แนวอยู่ตรงไหนนะครับ บางบาง บางคนถ้าไม่กระพริบถ้าแสงมากเกินไปไม่กระพริบเราเราจะไม่เห็นนะครับตอนนี้เราใช้แสงเลเซอร์กระพริบ เราก็จะรู้เลยว่าเส้นอยู่ตรงไหนนะครับเส้นอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างอย่างห้องน้ำ เราจะมาปู พื้นห้องน้ำนะครับนี่นะครับเราก็วัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับขึ้นมาหาแนวเลเซอร์ตัวนี้นะครับ เขาจะตีเส้นให้เป๊ะเนี่ย เพื่อนดูขอบกระเบื้องก็รู้นะฮะ ขอบกระเบื้องที่ปูไว้นี่นะ เปี้ยนะครับ ตัวนี้ ออกมานี่ก็อยู่รัศมีอยู่ที่ สิบห้าเมตรครับผม ยังยัง ยังส่อง สบายสบาย ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองหาซื้อใช้เอานะครับ ราคาไม่แน่ใจครับผมว่าราคาถูกกว่านี้จะดีหรือไม่ แต่บ้านนา สวนไร่ นำมาใช้ นี่เป็นตัว ห้าพันห้าร้อย ครับผม เป็น ห้าพันห้าร้อย นี่ครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ รัศมีของเขา การทำการของเขานะครับ นี่ครับ <laughs> ภาษาจีนอ่านไม่ออกครับผม หลังจากเราตั้งกล้องเลเซอร์แล้วนะครับทิ้งดิ่งอยู่โน่นนะตรงไอ้มุม มุมสี่แยกมุมกระเบื้องพอดี เราก็จะจับมาว่าแนวอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูเลเซอร์โน่นครับตัวด้านใน
Okay.
เพื่อนๆเห็นสองเส้นนี่ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเราขยับ ขยับให้มันไปชิดผนังหน่อยเนาะเพราะว่าหาที่แรกนี่มันมันห่างผนังไปหนึ่ง หนึ่งเซนคือสิบมิลเราจะให้ห่างผนังแค่ห้ามิล นะ ตัวนี้พอเราดิ่งตัวเลเซอร์ปั๊บเนี่ยมันมันจะมาคงศูนย์กลางพอดี ศูนย์กลางอยู่ใต้นะครับ ของเลเซอร์ แล้วเราก็จะยิงเลเซอร์ไปมุมซ้ายมุมขวา เป็น ได้ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นแนวกระเบื้องแนวกระเบื้องกระเบื้องตัวนี้จะเป็นสี่สิบเซน สี่สิบเซนนะครับเพื่อนๆ ถ้ามุมผนังมันไม่ได้เราก็ <laughs> ต้องตัดมุมกระเบื้องนะครับ เนี่ย ตอนนี้วิ่งขึ้นขึ้นไปโน่นเลยได้ เป็นมุมของมันตรงนี้เราเราก็เผื่อมาอยู่ที่ห้ามิล นะครับถ้าตัวไหนมันเกินมาก็แสดงว่า ไม่ได้ ตีตีตีผนังช่างเขาตัดไม่ได้ ครับนี่ครับ นี่ลงไปแนวนี้พอดี ใช้ระดับน้ำจับลงไป ตอนนี้เราจะยิงเป็นระดับ ถ้าเรายิงระดับ วัดลงไปพื้นกระเบื้องเนี่ย เราจะต้องใช้ดินสอดำนะครับอย่าอย่าไปใช้พวกเมจินะฮะเพราะว่าสีมันทาแล้วมันจะโผล่มันจะไม่กลืนถ้าเป็นเป็นดินสอดำได้ครับตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนระบบนะครับเป็นแนว ตอนนี้เป็นเส้นระดับ ตัวนี้คือเส้นระดับนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆหมุน พอตัวนี้ พอเราตั้งได้ระดับปั๊บเราเราก็จะหมุน นี่ครับ เวลาเราเราเราก็จะ mark mark เส้นไว้นะครับ mark เส้นไว้ เอาไว้สำหรับวัด ตรงพอดีตรงไอ้เลเซอร์พอดี นะครับ ตอนนี้เราก็จะ หมุนไปนะครับหมุนไปโน่นมุมโน้นเลยครับ ตอนเพื่อนๆหมุนต้องค่อยๆนะครับ นู่นครับ มุมเลเซอร์จะไป แล้วเราก็ยิงไปมุมไกล เดี๋ยวเราค่อยวัดถ่ายระดับลงมาหานะครับ พอเรา หาฉาก เรียบร้อยนะครับเราก็ถึงเอ็นนะครับ ถึงเอ็น ระหว่างแผ่น นะครับระหว่างแผ่น เราก็แผ่น ทาบระหว่างแผ่นแล้วก็ ระดับเส้นเอ็นนี้ จะต้องอยู่ตรงจุด ของริมแผ่นสองข้างตลอดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็น สายเอ็นสายเอ็นฉากนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เป็นสีฟ้าเนี่ย ฉากตัวนี้บังคับบังคับไม่ให้หัวแผ่นออกจากฉากนะครับ นู่นเลยจะวิ่งยิงไปถึงห้องโถงด้านหน้านะครับเป็นแนวเดียวกัน นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองปูให้ดู แต่นี้ก็จบแล้วครับผม อันนี้คือเป็นเลเซอร์ราคา ห้าพันห้าร้อย เพื่อนเพื่อนจะ ไปหาซื้อใช้ราคาถูกกว่านี้หรือว่า ดีกว่านี้สเปคดีกว่านี้ก็ยังไงก็มารีวิวให้บ้านนาสวนไร่ชมกันกันกันนะครับ แต่วันนี้ก็สำหรับ เกรดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ้านนาสวนไร่ด้วยนะครับ